พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.2 ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม
คำแนะนำในการใช้เครื่องใช้ที่จำเป็นในบ้านและในโรงเรียน คำแนะนำในการใช้เครื่องใช้ในบ้าน การใช้เครื่องใช้ในบ้านต้องใช้อย่างระมัดระวังและถูกวิธี เพื่อให้เครื่องใช้เหล่านั้นใช้งานได้นานอย่างมีคุณภาพ รวมทั้งช่วยกันดูแลรักษา เช่น ไม่เปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆ และไม่เปิดไว้นานๆ เพราะความร้อนจะเข้าไปในตู้เย็น ทำให้เปลืองไฟเพื่อทำความเย็นมากขึ้น คำแนะนำในการใช้เครื่องใช้ในโรงเรียน งานเขียนเชิงอธิบายหรือข้อความในป้ายประกาศต่างๆของโรงเรียน เป็นสิ่งสำคัญที่นักเรียนทุกคนต้องสนใจ อ่านให้เข้าใจ และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ป้ายประกาศที่พบในโรงเรียน เช่น โปรดรักษาความสะอาด ทิ้งขยะในถังขยะ ปิดไฟฟ้า พัดลมเมื่อไม่ใช้ ห้ามเปิดน้ำทิ้งขณะแปรงฟัน เดินชิดขวา ขึ้นลงบันไดเบาๆ ห้ามวิ่งเล่นตามระเบียง เก็บหนังสือไว้ที่เดิมเมื่ออ่านเสร็จ เก็บเก้าอี้ให้เรียบร้อย เก็บถาดอาหารให้ถูกที่ ราดน้ำหลังขับถ่ายทุกครั้ง ล้างมือให้สะอาด